ดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านเด็กวัดคฤหบดีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเรตติ้งครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ จังหวะนี้ก็ปูเบี้ยคู่ริมไปครับนะครับคู่ต่อสู้ก็มาด้วยม้าโยงขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้ายนะครับ ก็ทำลาย โครงสร้างของม้าขวาเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้กินตัดขึ้นมา เราใช้เม็ดกินขึ้นไปครับ นะครับ ถ้าเอาเม็ดมาต่อเราก็เอาโคน ดันโคนขึ้นเสริมขึ้นไปครับ อืม เมื่อกี้ต้องแทงเม็ดก็ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ก็แทงได้ครับ แต่จริงๆต้องแทงก่อนนะครับ จังหวะต่อไปก็ไม่ยอมก็แทงเบี้ยขึ้นไปเบี้ยคู่ครับ ก็ ยอมเสียนอกในครับแต่ว่าเราได้แท่นหมากแล้วนะครับ พอเสียนอกในก็ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ก็โยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้กินมากินกลับไม่โกงครับนะครับ เสริมม้าขึ้นมาแทง แทงดีไหม เอาเรือมาจับกินโคนฟรีก่อน คู่ต่อสู้ถอย อ่ะ ถอยแล้วดันเบี้ย ดันเบี้ยขึ้นไป อ่ะ โคนของคู่ต่อสู้ไม่ได้ใช้งานครับนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้เรียกว่า เบี้ยมรณะนะครับ จังหวะต่อไปก็โยกม้าไปจับ เบี้ยไว้ก่อน คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมาจับ จับก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดันโคนขึ้นไปครับ ถ้าเอาม้ากินเบี้ยเราปักโคนไปได้ไหม ปักโคนไปไล่เรือเลยนะครับ ไล่เรือแล้วก็กินม้านะครับ ก็เท่ากับเบี้ย โคนแลกเรือ เรือก็โอเคครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ถึงกับชะงักไปนะครับ ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะโยนเม็ดขึ้นมานะครับ ก็เถียงบ้างนะครับ จะปล่อยให้ไก่เก้าฟ้าทำอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ครับ จังหวะนี้เขาก็มีจังหวะอยู่นะครับ ที่จะกิน กินสองหนึ่งครับ ม้ากินเบี้ยเรานะครับ ถ้าเราเอาเบี้ยกินก็อาจจะกินม้าเราประมาณนี้นะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าก็ยังมีแผนสองสำรองนะครับ ถ้าเขากินแบบนี้นะครับ เราเบี้ยกินกินเบี้ยเราเบี้ยกินขึ้นไปมานะครับ ม้ากินเบี้ยกิน เราก็จะปัก โคนไปไล่เรือ ม้ากินเขากินม้าเราโคนปักนะครับ เรือก็ ไปไหนไม่ได้ครับนะครับ จังหวะนี้ก็รอครับ รอให้คู่ต่อสู้กินนะครับ ก็เป็นแผนการที่คิดไว้คร่าวๆนะครับคู่ต่อสู้กินแล้วครับจังหวะนี้เราเอาเบี้ยกินเลยครับ ถ้าเขากินม้าเราจะปักโคนไปใส่เรืออ้าว เอา เอาเอาเรือกินเบี้ยเฉยครับไม่เป็นไรครับ อ๋อก็ กินม้าอีกทีหนึ่งโอเคครับคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นมา ขุนเราเอาไงดี เดินขุนจะช้าไปไหมนะครับเม็ดกินขึ้นไปเลยครับ นะครับแล้วก็ ปักโคนไล่ม้านะครับเบี้ยไปจุดอ่อนอีกหนึ่งตัว กินไหม ยังไม่อยากกินครับ กินขึ้นไปเขาเอาม้าไปค่อมโคนสองตัว ว้าวุ่นอีกนะครับ ขยับขุนอืม แล้วโคนเราจะกลับไงเนี่ย เอ้า คู่ต่อสู้จับกินถ้าม้าจับกินโคนเราก็จะจับกินโคนเหมือนกันนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็เมื่อกี้ไก่เก้าฟ้าก็ถือว่าพลาดนะครับโคนโคนริมกระดานเราเกือบเสียนะครับจังหวะนี้โยกเรือมาก่อนนะครับ ถ้าเขาเอาม้ามาจับกินโคนเราก็ นะครับ อาจจะแลกกันนะครับก็เอาเรือไป จับโคนอะไรประมาณนี้นะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันครับรู้ทันก็ โคนเรากลับไม่ได้นะ กลับไม่ได้ก็ต้องไปต่อนะครับไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเขาขึ้นมาแบบนี้ เราถอยกลับมากินเขากดอือหือมีแต้มนะครับคู่ต่อสู้ขั้นนี้ก็มีแต้มตลอดนะครับ นั้นแผนการนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะหลบขุนก่อนครับ นะครับ โรนรุก หนึ่งดอกขยับออกมาหนึ่งทีนะครับ คู่ต่อสู้เสริมเรือขึ้นมาอุ้ยจะหงายไม่ได้ครับไม่ได้ครับยังไม่ให้หงายนะครับ ถ้าอยากจะหงายก็ต้องออกแรงกันนิดนึงนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้าครับก็เป็น รายการหมากรุกนะครับ เป็นสายบันเทิงนะครับ สร้างความสนุกเฮฮาครับในการบรรยายนะครับจะสนุกไม่สนุกก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับก็ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือไปจับครับ ก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับนะถ้าเข้าไปดูในโปรไฟล์ของ YouTube นะครับก็ ไก่เก้าฟ้าก็จะระบุไว้นะครับ ว่าเป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขอประทานอภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จังหวะต่อไปตาคู่ต่อสู้เดินนะครับสีขาวนะครับท่านเด็กวัดคฤหบดีนะครับ เอาเรือมาผูกแบบนี้คือเราต้องการจะซ้อนเรือนะครับ ก็คงแลกกันคนละตัวอ้าว เขาไม่แลกคนละตัวเขากินนี่ เขากินเราให้กินฟรีไม่ได้ครับนะครับเราเป็นต่อม้าครับเราเรือกินม้าเลยนะครับ ก็เอาเรือกินเบี้ยนะครับก็เป็นเบี้ยนะครับ เป็นเบี้ยสองตัวสู้ม้านะครับ แต่เบี้ยของคู่ต่อสู้ไม่ได้เป็นเบี้ยคู่นะครับเป็นเบี้ยจุดอ่อนนะครับจังหวะนี้เราเอาเรือรุกไปหนึ่งดอกนะครับเราบอกว่าเป็นเพื่อนกันจังหวะนี้ต่อโคนไปเลยนะครับ อาศัยว่ามีม้านะครับมีม้านะครับ คนละตัวครับคนละตัวไป เสร็จแล้วเราก็โดนรุกครับกินม้ารุกก็ดันขุนขึ้นไปนะครับเราจะไปหาขุนนะครับขุนแม่ทัพของคู่ต่อสู้นะครับก็เอาขุนกินเบี้ยเข้าไปแน่ เอาเรือมากักเราไว้ไม่ให้เราออก จังหวะนี้เอาโคนรุกเข้าไปตรงๆครับปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน นะครับค่อยถอยหลังกลับมาปักไปอีกหนึ่งดอก double รุกนะครับทั้งเรือรุกและโคนรุกนะครับจังหวะนี้ก็เอาขุนเข้าไป หวังจะกินขุนครับโดนรุกก็ขยับมาอีกหนึ่งตานะครับ คู่ต่อสู้หงายก็เอาเรือ ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้ปิดได้ก็กินเลยครับนะครับ สรุปหมากแล้วนะครับ เบี้ยหงายตัวนี้เราสามารถบีบกินได้นะครับขยับขุนก่อนครับหนึ่งตา ขยับขุนหนึ่งตาก่อน ดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับคู่ต่อสู้ขยับเบี้ยมาก็ดันโคนขึ้นไปครับนะครับเราจะลูดสะเดาทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามจะมาลูดเราเหมือนกันครับ เอาเบี้ยมาจับก็กินครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็ได้เบี้ยคืนหนึ่งตัวครับแต่จังหวะนี้ หงายครับ คู่ต่อสู้กินครับเราถอยโคนกลับมาดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้พยายามขยับมาก็เอาขุนโต้ไว้ครับ โต้ไว้ คือเราแยกปลาออกจากน้ำครับเราไม่ต้องการให้เบี้ยนะครับกลับไปหาขุนได้นะครับ จังหวะนี้ก็ถอยเบี้ยหงายมานะครับ ถอยโคนมาอีกหนึ่งตาครับนะครับเราจะเอาขุนไปบีบกินนะครับ คู่ต่อสู้เดินขุนเอาเอาโคนไปรับก่อนครับรับหน้าขุนนะครับ หนีเบี้ยหนีเบี้ยขยับมาครับ นะครับขยับไปไหนขยับตามครับนะครับ อ่า เบี้ยก็หนีหนีไปไหนจ้าหนีไปไหนจ้าจังหวะนี้ก็กินครับนับสี่สิบสี่นะครับ เรามาดูวิธีการไล่กันนะครับ ก็อย่าไปบีบคั้นคู่ต่อสู้มากนะครับให้ไปฝั่งไหนนะครับก็พยายามแต่ถ้าคู่ต่อสู้นะครับหนีมาฝั่งที่เบี้ยตรงมุมก็ จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไล่ โคนเบี้ยตรงมุมนะครับเป็นนะครับเรามาดูครับไก่เก้าฟ้าก็ พยายามจะ ขยับก่อนครับนะครับ ขยับโคนตามเข้ามานะครับ ขุนนะครับ หมุนเบี้ยอีกทีครับนะครับ หมุนเบี้ยเพื่อดูอาการครับหมุนเบี้ยครับนะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าขยับขุนครับดูว่าคู่ต่อสู้จะไปทางขวานะครับให้โอกาสครับถ้าไปทางขวาก็ต้องจนหน้าขุนหน้าโคนอ่าถ้ามามุมนี้ก็จนทางหลังโคนครับ เข้าทางนะครับ เอา เบี้ยดักไว้ก่อน ขุนจะออกเอาขุนไปกันไว้นะครับ เขาขยับเข้ามาก็เอาโคนมากันไว้นะครับเอาโคนถอยหลังกลับมากันไว้ จังหวะนี้ก็ดันขุนเข้าไปนะครับ เอาเบี้ยขึ้นไป จังหวะนี้ไม่เป็นทีนะครับ ดูเอาขุนเอาโคนขึ้นไปครับนะครับ เราหมุนขุนพอดีครับจังหวะไม่เป็นทีนะครับ ถ้าเราเดินเม็ดเบี้ยหงายไม่ดีครับอ่าจังหวะนี้ก็เอาเบี้ยล็อกนะครับ จะเห็นได้ว่าเราเดินโคนนะครับขึ้นไปปั๊บ แล้วคู่ต่อสู้เดินขึ้นมาเป็นตาที่ไม่ได้ตาลุกนะครับก็ไม่ได้เป็นทีก็ หมุนตัวขึ้นมาถ้าสองทีจนครับตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าจังหวะนี้ก็จนสวยงามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับสวัสดีครับ